พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Blue Area เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว Idle จัดทีม ห้า ตัวละครสุดน่ารักลงไปต่อสู้กันใน dungeon ส่วนตัวละครของเกมนี้ก็ออกแบบได้ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวเชียวครับ โดยเฉพาะ costume บางคนนี่อื้อหือคือลือสุดๆ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มลุยของจริงเลยแล้วกันนะครับ มาถึงก็ไปต่อสู้ก่อนด้านขวาล่างเนาะแล้วก็รับรางวัล Idle กันด้วยครับนี่นะครับ ตรงเนี้ย Data โดยตัวเกมจะเก็บเวลาให้เราได้สูงสุด สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาเก็บวันละ สอง ครั้งด้วยกันละกันเนาะ แล้วก็ตรงนาฬิกาทรายคือเร่งความเร็วนั่นเองครับ วันหนึ่งก็กดได้ฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาแจ้งเตือนเขาบอกว่าแต้มสำหรับการส่งคนไปหาของมันเต็มครับ แนะนำว่าให้ไปใช้ก่อน ซึ่งระบบที่ว่านี้มันจะแอบอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปแผนที่นั่นเองครับแล้วก็เลือกรายการ quest ที่ต้องการก่อนได้เลยแล้วกด dispatch นะครับผมแล้วก็กด quick select ก็ได้ครับเขาก็จะเอาคนที่เหมาะสมกับงานนี้ใส่ลงไปให้เราครับแล้วก็รอเวลาเท่านั้นเองครับผมง่ายๆในส่วนของการจัดทีมเกมนี้จะจัดได้ ห้า ตัวละครครับแล้วก็จะมีการจัดสีเดียวกันหลายๆตัวเพื่อเอาโบนัสด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเกมนี้มันจะมี สามธาตุพื้นฐานเป็นแดงฟ้าแล้วก็สีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ใช่ไหมครับนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราจัด สอง คน สาม คนก็จะได้รับ status ตามนี้แตกต่างกันไปด้วยนะถ้าเป็นสีแดงก็คือมันจะบวกโจมตี เอช พี แล้วก็ไม่สนใจพลังป้องกันสีฟ้านี่คือบวกโจมตี เอช พี แล้วก็ Critical Damage ส่วนสีส้มเนี่ยบวกโจมตีบวก เอช พี แล้วก็ความแรงของ skill นั่นเองนะครับส่วนสีทองนี้จะเป็นธาตุพิเศษครับลงตัวเดียวปุ๊บได้รับ status โบนัสเลยทันทีนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่าบวกค่อนข้างโหดเลยเหมือนกันนะครับเนี่ยส่วนสีม่วงอันนี้พิเศษหน่อยครับเราใส่ตัวละครอะไรไปก็ได้เราจะได้รับ buff โบนัสทันทีครับถ้าเกิดใส่สีม่วงเข้าไปจะได้รับพลังโจมตีกับ เอช พี ตัวละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดมี สอง ตัวก็ได้ไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นๆที่ไม่ใช่สีม่วงนะครับก็จะได้เรื่องของ Attack Speed แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Defense ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแค่ลงสีดำตัวเดียวก็ได้รับ buff โบนัสไปเลยอย่างเยอะเลยครับส่วนการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรพิสดารเลยครับน้องๆก็ลงมาต่อสู้กันเองอะไรเองหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเร่งความเร็ว สอง เท่าด้านขวาบนแล้วก็มี auto การใช้ skill ด้วยนะครับไม่ได้มี cutscene อะไรเด้งมาเป็นกิจจลักษณะนะครับผมก็เรียกได้ว่าการต่อสู้เกมนี้น่ารักแล้วก็ไม่ซับซ้อนครับ และเกมนี้มีตะลุยด่านอัตโนมัติด้วยนะแต่ว่าต้องเล่นถึงเลเวลร้อยก่อนหรือใครเป็นสายเปย์เป็น วี ไอ พี ขั้นห้าก็ได้เช่นเดียวกันครับและอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้เลยคือท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องดูแอนิเมชันการต่อสู้ก็ได้นะครับกดด้านซ้ายล่างอ่ะ Background Management ได้เลยครับแล้วก็รอเวลาเท่านั้นเองครับเดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเตือนว่าเขาจะสู้เสร็จเมื่อไหร่ครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมอาจจะไปเปิดกาชาปองไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ก่อนเลยก็ได้ครับทีนี้พอน้องๆเขาสู้เสร็จเขาจะดีดหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะลุยต่อกด next เลยก็ได้นะแล้วเดี๋ยวน้องเขาก็จะสู้ต่อไปเลยโดยที่เราไม่ต้องดูแอนิเมชันเลยครับ ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับก็จะอยู่ข้างๆกับ Battle เลยก็คือ Action Gameplay นั่นเองครับเดี๋ยวเราเรียงจากซ้ายไปขวาเลยกันแล้วกันนะครับอันแรกเนี่ยเป็นของฟรีใช้คำว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นช่วงแรกที่มันเปิดเลยเนี่ยมันจะมีให้เราทอยเต่าครับเขาจะได้รับไอเทมแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมไปลงตรงไหน ต่อมา Tower Challenge นะครับ อันนี้ก็คือการไต่หอคอยนั่นเองครับ แนะนำให้มาไต่ด้วยเพราะว่ามันได้รับทรัพยากรเป็นจำนวนมากเลยครับ โดยเฉพาะไอ้ที่มันเป็นบัตรเขียวๆเนี่ย มันเอาไว้ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครครับ ส่วนต่อมา Daily Dungeon นะครับ อันนี้ก็คือ Dungeon Farm ทรัพยากรรายวันนั่นเองนะครับ แนะนำว่ามีโควต้าเท่าไหร่ฟาร์มให้หมดเลยครับ และข้อดีของ dungeon พวกนี้คือเราสามารถใช้คำสั่ง raid ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเคยผ่านด่านนั้นไปแล้วครับ ส่วนต่อมา พี วี พี อันนี้ก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองครับ จะมีทั้ง พี วี พี ปกตินะครับ พี วี พี ของคนที่ rank สูงๆนะครับ แล้วก็ Cross พี วี พี หรือว่า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับ สำหรับ พี วี พี แบบเบื้องต้นก็ไม่มีอะไรครับ คือสู้กับ เอ ไอ ครับ ดูค่าพลังเป็นหลักละกัน ถ้าเกิดว่าเป็นสีขาวแบบนี้คือเราสู้ไหวนะครับ แล้วก็อย่าลืมจัดทีมป้องกันด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะโดนคนอื่นมาตีรัวๆเลยก็ได้ ส่วน High Level พี วี พี นะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะมีการผลิตแต้มให้เราเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการต่อสู้กับผู้เล่นอื่น เพื่อที่จะชิงอันดับสูงๆนะครับ แต้มมันก็จะได้เยอะนะครับ แล้วพอเราได้แต้มมาก็ไปซื้อของได้ในร้านค้าของกิจกรรมนี้นี่เองครับ ส่วนการจัดทีมป้องกันก็จะอยู่ข้างๆกันเลยครับ คือคำสั่ง formation อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ จัดที่ดีที่สุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย tactical center นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหาเจ้าเนี่ยได้ครบ สิบ ชิ้นนะครับ ก็สามารถเอามาอัปเกรดตรงนี้ได้ด้วยครับ และจะทำให้เราเก่งขึ้นกว่าเดิมในการต่อสู้ด้วย ส่วน cross พี วี พี หรือว่า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟเวอร์ อันนี้จะต้องเล่นผ่านด่านที่ ห้า ไปก่อนนะตัวอีกอันนึง Match พี วี พี อันนี้ก็เป็นการต่อสู้แบบ cross server หรือว่าข้ามเซิร์ฟเวอร์เหมือนกันนะ เรากด match ปุ๊บเขาก็จะเด้งขึ้นมาเลยว่าเราจะเจอกับใครนั่นเองนะครับ อุ้ยเขาไม่ได้จัดทีมป้องกันแบบนี้สบายเลยครับ รีบตีเลยครับ rank จะได้สูงขึ้น พอ rank สูงขึ้นก็มารับรางวัลได้นะครับ แล้วเราก็เอาไปแลกเปลี่ยนได้ที่ร้านค้าเหมือนเดิม จะเห็นว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถแลกเป็นตัวละครได้เลยนะ คืออันนี้มันเป็นเศษนะ ต้องไปกดใช้ในกระเป๋าก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปดูอีกทีละกัน ส่วนการจัดทีมป้องกันก็อยู่ข้างๆกันนะผม แล้วผมก็ลืมจัดก็ว่าแล้วทำไม rank ไม่ขึ้นสักที โอเคอ่ะ save ไปก่อน โอเค คราวนี้เราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่าครับ อยู่ด้านขวามือนะครับคำสั่ง summon ในปัจจุบันจะมี สาม ตู้นะครับ ตู้แรกก็คือเป็นตู้ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ ตู้ที่ สอง นี่คือจะ summon ตามเผ่าครับ แต่ว่าตั๋วอาจจะหายากไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่เปย์ก็จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นให้เราเลือกครับว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษกดตรงนี้ก็ได้ครับ เขาจะให้เราเลือกเลย ก็จะมีเผ่าละหนึ่งคนนะครับ อยากได้คนไหนก็จัดไปได้เลย งั้นเดี๋ยวผมกลับมาเปิดตู้แรกก่อนละกันครับ เพราะว่าใช้ตั๋วเปิดได้ ตู้อื่นใช้ตั๋วแบบนี้ไม่ได้ครับ งั้นก็ลุยเลยกันละกันครับ ดูซิว่าจะได้ตัวละครระดับแรเพิ่มเติมกับเขาบ้างไหม อืมโอ้ยเดี๋ยวนั้น
初次见柳大人，我叫焦图。如果您在这 场开会上有所需要，
อืม rank R นี่งานดีขนาดนี้เลยเหรือนี่ ไม่เป็นไรค่อยๆดูทีละคนครับอุ้ยซ้ำอีก
初次见柳大人，初次见柳大人。
โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> ซ้ำกระจุยเลย เออ คนนี้ก็ดูดี อ้อมาแล้วครับ สีม่วงหนึ่งคนครับ น้องเมด
报道。
อ่าคนนี้โอ้โหอย่างแน่นเลยคนนี้สีม่วงแน่นๆอันนี้สีฟ้าข้ามสีฟ้าโลลีข้ามให้ไวโอ้โหคนนี้
大人，您的眼光
เชิดไปไหนเนี่ย อืมโอเคก็ตามสภาพครับไม่ได้สีทองครับไม่เป็นไรเปิดต่อครับ เดี๋ยวนะมีโลโก้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าสีทองแน่นอนครับและก็ใช่จริงๆครับเป็นสีทองนะฮะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดตัวที่ rare ที่สุดมันจะเป็น แอล อาร์ นะไม่ใช่ เอ เอส อาร์ บวกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีได้สีทองมาก็ดีใจแล้วครับโอเคเปิดต่อครับผมอุ้ย รอบนี้สีม่วงสองครับรอบต่อไป สีม่วงสามครับผม อุ้ยอ้าวได้อีกแล้วเป็น เอส เอส อาร์ เฉยๆเอ้ยหรือผมจำผิดวะนี่ไงนี่ไงจริงด้วยถ้าเป็น แอล อาร์ ก็คือจะเป็นตัวละครที่ rare สูงสุดนะครับแล้วก็รองลงมาจะเป็น เอส เอส อาร์ บวกนะครับแล้วก็จะเป็น เอส เอส อาร์ เฉยๆนะครับดวงกำลังมาแบบนี้จัดไปเลยอย่างต่อเนื่องนั่นไงโลโก้แบบนี้ขึ้นมาอีกแล้วโอ้โหดูน้องคนนี้แม่ ท่อนล่างนี่วาบหวิวจริงๆครับและมีสีม่วงแถมมาอีกหนึ่งคนครับก็โอเคจัดไปอย่างต่อเนื่องครับรอบนี้สีม่วงมาอีกสองใบครับรอบนี้สีม่วงใบเดียว อุ้ย
你好啊，小
สีทองมาอีกหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็น เอส เอส อาร์ เฉยๆครับผมแล้วก็มีสีม่วงแถมมาอีกสองคนนะครับดวงกำลังมาเลยตอนนี้โอ้โหมาอีกแล้วครับสีทองและก็สีม่วงแถมมาอีกหนึ่งคนครับตัวใกล้หมดแล้วนะครับรอบนี้สีม่วงสอง อ้าวมีโลโก้ขึ้นอีกแล้วครับท่าน rate ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากนะครับโอ้แล้วน้องคนที่ผมอยากได้พอดีเลยเป็น
在意想不到的地方见到您了呢，大人，
เอส เอสอาร์ บวกเลยครับผม
千一您的酒。
แล้วก็มีสีม่วงแถมมาอีกหนึ่งคนครับตอนนี้ตั๋วก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับจะใช้เพชรเปิดเลยก็ได้นะแล้วก็มีให้เปิดฟรีวันละหนึ่งใบด้วยนะครับส่วน rate กาชาปองของตู้นี้เขาบอกแค่ว่าพวกห้าดาวเนี่ยรวมๆกันอยู่ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงกว่ามาตรฐานเนาะแต่ว่าอย่าลืมนะสีทองมันมีสามระดับใช่ป่ะมี แอล อาร์ เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็ เอส เอส อาร์ โอเคตั๋วหมดแล้วผมโยกมาเปิดตู้ที่สามครับคนที่ผมเลือกคือน้องคนนี้นะครับเพราะว่าเออจริงๆผมชอบคนนี้นะแต่ว่าคนเนี้ยผมมีแล้วก็แค่นั้นแหละคิดว่าทุกคนน่าจะมีนะ login วันสองวันก็น่าจะได้แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอเคอ่ะลองดูเลยก็แล้วกันครับมีเพชร สองพันเจ็ดร้อย แต่ผมจะไม่เปิดหมดนะจะเก็บไว้บ้างครับอือหือ มันไม่ได้ตัวละครเว้ยมันได้มาเป็นพวกทรัพยากรด้วยโอ้โหตู้นี้บอกเลยอย่างเค็มครับแล้วก็เปิดได้แค่สองรอบต่อวันเท่านั้นถ้าไม่มีตั๋วนะสำหรับ rate กาชาปองตู้นี้นะครับห้าดาวจะอยู่ที่ สี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงมากเลยนะแต่อย่าลืมนะว่าห้าดาวเกมนี้มีสอง rate นะครับก็คือ เอส เอส อาร์ กับ เอส เอส อาร์ บวกตัว rate ของตู้นี้นะครับตัวละคร หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือไม่ใช่เลยครับถ้าเกิดโชคดีหน่อยก็อาจจะได้มาเป็นเศษอะเนาะค่อยเป็นลุ้นกันอีกทีว่าจะได้ตัวอะไรถ้านับรวมกันแล้วก็ถือว่ามีโอกาสได้ตัวละคร หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าสูงอยู่ส่วนเศษที่เราได้มาให้ไปดูคำสั่งกระเป๋าที่อยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ดูด้านซ้ายมีคำสั่ง fragment อยู่เห็นไหมครับนั่นแหละถ้าเกิดว่าสะสมครบมันจะแจ้งเตือนครับแล้วก็สามารถ summon ออกมาได้แบบสุ่มๆเลยครับว่าจะได้ใครแต่ถ้าเกิดว่ามันมีรูปของคนนั้นอยู่ในจิ๊กซอว์คือจะได้คนนั้นแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดแบบนี้ก็คือสุ่มนั่นแหละอันนี้เดี๋ยวลองสีม่วงบ้างสีม่วงผมสุ่มได้สามคนเลย อื มก็หมวยนี่คะน่ารักดีคนนี้ อ้าวซ้ำอีก โอ้คนนี้ก็สวยดีเนาะ
你也公司。
ส่วนการอัปเกรดตัวละครมาที่คำสั่ง เอ เอ ไอ Character ด้านล่างได้เลยสำหรับวิธีการอัปเกรดนะครับก็ง่ายๆครับเข้ามาที่ตัวละครแล้วดูด้านขวาได้เลยนะครับอันนี้ก็คือกดเสร็จปั๊บเขาจะวิเคราะห์ให้เลยว่าตอนนี้เรามีของอัปเกรดถึงเลเวลเท่าไหร่กดไปเลยก็ได้นะครับจะได้ประหยัดเวลาในการอัปเกรดยกเว้นว่าเราแบบอยากจะเฉลี่ยทรัพยากรให้ตัวอื่นก็ค่อยๆว่ากันอีกทีเนาะทีนี้พอเลเวลถึง ยี่สิบอะครับเราต้องทำการเลื่อนขั้นตัวละครก่อนจำไอ้ตัวเขียวที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมว่ามันได้จากการไต่หอคอยเยอะๆนั่นแหละครับต้องใช้ตัวเขียวด้วยถ้าไม่มีตัวเขียวก็ไปไต่หอคอยซะนะ
眼中的秘密。
ส่วนตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยกดปุ่มสีแดงข้างๆกันเลยครับอันนี้ก็คือการขอคืนทรัพยากรนั่นเองครับถ้าเลเวลยังไม่ถึงร้อยมันสามารถขอคืนได้ฟรีเลยครับส่วนด้านบนก็จะมี Archive นะครับก็คือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเพิ่งได้รับตัวละครมาเข้ามาอ่านนิดนึงนะครับเราจะได้รับไปเลยหนึ่งร้อยเพชรนะครับแล้วก็จะมี skin ด้วยอ่า skin ของน้องคนนี้เป็นไงอือหือโคตรแซ่บอะเขาบอกแต่คนที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้คือคนนี้ครับดูดีดูมีเสน่ห์ออร่าจับเอามากๆครับแต่พอผมไปดูในร้านค้าแล้วปรากฏว่าผมหาร้านขาย costume ไม่เจอเลยอ่ะคือแบบดูดิเนี่ยเราเห็นร่องรอยอยู่นะว่ามันมี costume แซ่บๆอยู่อะแต่ว่าผมหาไม่เจอจริงๆใครหาเจอก็บอกหน่อยละกันหรือไม่ก็มันอาจจะยังไม่ได้เข้ามาในเซิร์ฟนี้ก็ได้มั้ง ทีนี้ให้ดูด้านล่างต่อนะครับมันจะมี weapon ที่เป็นอาวุธด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องทำการปลดดาวให้กลายเป็นสิบดาวก่อนนะครับแล้วก็ต้องเก็บเลเวลให้ถึงหนึ่งร้อยก่อนแล้วก็ต้องหาตัวละครซ้ำมาด้วยก็เรียกได้ว่าเงื่อนไขนี่ทำยากอยู่เหมือนกันนะครับต้องเล่นไปไกลๆก่อนส่วน Core Training อันนี้คือจะเป็นช่องพิเศษเอาไว้ใส่ของเพิ่มแต่ว่าต้องเลเวลร้อยก่อนนู่นเลยครับกว่าจะใส่เข้าไปเพิ่มได้ส่วน Equipment อันนี้จะเป็นอุปกรณ์แบบปกติและถ้าเกิดมีก็กด Auto Equip เข้าไปได้เลยครับง่ายๆส่วน My Leap อันนี้คือการเพิ่มดาวนั่นเองนะครับแต่ว่าเกมนี้ใช้ตัวละครเยอะไปนิดนึงครับก็ต้องไปเปิดกาชาปองกันมารัวๆหากันก่อนถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดตัวละครพร้อมกันหลายๆตัวมันจะมีคำสั่ง Leap Star Up อยู่ด้านล่างนะครับผมนี่แหละเห็นไหมเขาจะมีบอกเลยว่าตอนนี้เราสามารถอัปเกรดใครคนไหนบ้างได้แล้วนะครับก็ใช้คำสั่ง one click star up เลยก็ได้ครับเขาก็จะมีสรุปให้ดูเลยว่าอัปเกรดใครได้บ้างนั่นเองครับทีนี้ให้ดูด้านซ้ายต่อนะครับมันจะมีคำสั่ง recycle ด้วยนะครับก็คือพวกตัวละครสามดาวเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถมาทำการย่อยได้ด้วยนะครับใช้คำสั่ง quick select ก่อนก็ได้นะครับเขาก็จะเลือกให้แล้วเราก็กดย่อยไปได้เลยครับจะได้รับทรัพยากรกลับมาเพียบเลยแต่ก็อย่าเอาไปขายหมดนะครับเพราะว่าเงื่อนไขในการเลื่อนตัวละครสี่ดาวขึ้นห้าดาวเนี่ยมันมีการใช้ตัวละครสีฟ้าอยู่ด้วยทีนี้มันจะมีคำสั่งอีกอันนึงที่ใช้ในการอัปเกรดคือ refit นะครับผมอันนี้เวลาท่านผู้ชมได้ตัวละครมาใหม่ครับมันจะได้แต้มมาแล้วพอเราสะสมแต้มครบก็สามารถมาอัปเกรดตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับ status bonus เพิ่มเติมให้กับทั้ง ไอ ดี ของเราเลยส่วนอีกอันนึงคือ Equipment ด้านขวานะครับตรงนี้ก็คือการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเองครับเวลาเรามีของซ้ำกันเยอะๆก็สามารถเอามารวมให้มันกลายเป็นของที่ดีขึ้นได้นั่นเองครับ ส่วนระบบกิลด์กับเพื่อนเกมนี้ก็มีนะครับ แต่ว่ากิลด์ส่วนใหญ่มันจะเต็มอะครับ เพราะว่าคนที่จะสร้างกิลด์ได้เนี่ยจะต้องมีเลเวลของ ไอ ดี เกิน สามสิบ และต้องเป็น วี ไอ พี ขั้น ห้า ก่อน มันถึงจะสร้างกิลด์ได้ มันก็เลยทำให้กิลด์เต็มกันรัวๆเลย เพราะว่าคนสร้างได้น้อยนั่นเองครับ ส่วนระบบเพื่อนเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายของหน้าจอที่เป็นคน สอง คนซ้อนกันนั่นเองครับ เข้ามาแล้วก็มาที่เบอร์ สาม ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในการ add เพื่อนคนที่เราไม่รู้จักภายในเกมนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนตัวจริงเนี่ยก็ต้องไปหา ไอ ดี มาก่อนนะครับ แล้วก็มากรอกที่เมนูที่ สี่ ตรงนี้เนี่ยเลยครับ ส่วน ไอ ดี เนี่ยท่านผู้ชมกลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้วดูด้านซ้ายบนได้เลยครับ มันจะมีเขียนบอกไว้อยู่แล้ว ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จะมี สอง จุดใหญ่ๆครับ จุดแรกเลยก็คือเปลี่ยนตัวละครที่อยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ ให้ไปดูด้านซ้ายล่างครับ มันจะมีรูปลูกศรอยู่นั่นแหละ แตะเข้าไปแล้วเราก็ดูด้านขวา มันจะมีคำสั่ง change skin กับ change assistant change assistant ก็คือเปลี่ยนคนนั่นแหละ เผื่อเราจะเอาคนอื่นมายืนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกตัวละครได้แล้ว ก็สามารถเลือก costume ได้ด้วย ถ้ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ก็ใส่ได้แค่ชุดธรรมดาเนาะ และเรายังสามารถขยายภาพแล้วก็ปรับตำแหน่งของเธอได้อีกด้วยนะ ส่วนต่อมาจะอยู่ที่ ไอ ดี ของเราด้านซ้ายบนเลยครับ ตรงเลเวลเรานั่นแหละ แตะเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเลยครับคำสั่ง settings ในนี้ก็จะมีให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็มีให้เราใส่ item code ถ้าเกิดใครมีก็แวะมาบอกด้วยกันละกันเนาะ แล้วก็มีสวิตช์สวิตช์คืออะไรอ่ะ ไม่กล้ากดเลยอ่ะ เขียนไม่เคลียร์ อ๋อ สงสัยเปลี่ยน ไอ ดี แน่เลย น่าจะเปลี่ยน ไอ ดี เนาะ ส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไร Service Support เฉยๆ ส่วน Account คือตรงนี้ ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้เขาบังคับล็อกอินนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ล็อกอินลองมากดแถวๆนี้ดูกันละกันเนาะ ส่วนภาษาเนี่ยก็ยังไม่มีภาษาไทยเหมือนเดิมนะครับ มีแค่จีน อังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ส่วนการตั้งค่ากราฟิกก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Standard หรือ Original แต่ผมลองปรับดูแล้วมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้มี ทรี ดี อยู่ด้วยมั้งนะครับ มันเป็น ทู ดี ไงเลยแยกไม่ค่อยออก แล้วก็ เอฟ พี เอส นะครับ อย่างที่เห็นว่าปรับ หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วเรียบร้อย ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้กันละกันเนาะ ใครที่สนใจก็จัดไปได้เลยครับ